การตกแต่งนะครับ3ชิ้นด้วยกันวันนี้นะครับ เรามีอะไรกันบ้างนะครับ1นะครับถังน้ำมัน power ที่เป็นปีเนียมสร้างนะครับ ถัง A ถังพักน้ำที่เป็นการตกแต่งหรือว่าของซิ่งนั่นแหละนะครับ อันชิ้นแรกเนี่ยผมจะมาดู ให้ดูว่าถังนะครับ เป็นถังพวงมาลัย power หรือถังน้ำมัน power นะครับ การตกแต่งเหมือนถ้าเกิดว่ารถขึ้นอินเตอร์นะครับ มีข้ออินเตอร์ที่มัน เป็นปีเนียมอยู่แล้วนะครับ ควรต้องหาตำแหน่งที่มันจะดูดีนะฮะสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ซึ่ง ตกแต่งด้วยสีของฝานะครับถังเนี่ย นะฮะ เป็นสีน้ำเงินสีชมพู สีแดง สีม่วงนะฮะแล้วแต่ชอบนะครับ ก็อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับก็คือมีขายึดเรียบร้อยแข็งแรงแน่นอนนะครับ แต่ควร จะติดตั้งหรือว่าหาตำแหน่งที่มันเหมาะสมที่สุดในการติดตั้งเพื่อที่จะดูแลสวยงามนะครับ ชิ้นนี้ราคาพร้อมติดตั้ง 990 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะฮะก็จะเป็น ถังพักน้ำแล้วกันนะครับ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ซึ่ง ปริมาตรลังดีนะครับอยู่ที่ 500 มิลลิลิตรนะครับ รูปทรงสวยงามหูยึดนะฮะหูยึดที่มันค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็จะมีฝาปิด เป็นเฉดสีสี่สีด้วยกันก็จะเป็น ม่วงแดงฟ้านะครับดำนะฮะ ก็ 990 บาทนะครับ หาตำแหน่งติดตั้งที่มันเหมาะสมและแมทที่สุดเพื่อความสวยงามเช่นกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับ ระบบน้ำมันที่ซึ่งขาดไม่ได้เลยนะครับ เขาเรียก อุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นถัง A นะครับ หรือถังพักน้ำมันนั่นเองนะครับ ที่ก่อนที่จะลำเลียงเข้าไปที่ตูดปั๊มคอมมอนเรลของเรานะครับ สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องมีนะครับ รูปทรงนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ารอยเชื่อมนะครับ เก็บงานค่อนข้างดีนะครับ อันนี้รวมกับอุปกรณ์ที่เป็นพวก ปั๊มติ๊ก regulator นะครับ แล้วก็สายน้ำมันต่างๆนะครับ ก็มี เจ้านี่เข้าไปเกี่ยวข้องเป็นอุปกรณ์ชิ้นที่3นะครับ เกี่ยวกับ ระบบน้ำมันไม่ขาดเจ้านี่ไม่ได้เลยนะครับ เรียก ถัง A นะครับ ถัง A หรือถังพักน้ำมันนั่นเองนะครับ 1,200 บาทนะครับ ที่ IQ-speedmax พุทธมณฑลสาย 5 ของดีสาย 5 สวัสดีครับ